อ๋อ
ทำไม
โอ้ เข้ามาดูเห็นแต่พี่คานอย่างเดียวเลย
โอ้
เฮ้ย
ทำไมพี่เอ็ก
ไอ้น้องเอ็งดูผิด stream เปล่าวะ
ยิงไม่โดนเลยครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
น้องพี่ว่าเอ็งดูผิด stream นะ
เล่นโอมิโชว์เหมือนยังเจหน่อย
โอ้โห
โอ้ยอย่าครับชายอยู่เบื้องหลังความสำเร็จคนเนี้ย
ไม่ได้น้องไม่ได้ไม่ได้
อากาศเย็นซื้อ
เฮ้ย อันนี้เสียงกำลังพิมพ์
อากาศเย็นๆ ซื้อเย็นๆกินสัก3 ขวดดีกว่าวะ
อันนี้เสียงกำลังพิมพ์แชทปะเนี่ย
อื้อหือ นี่กูแค่พูดนะเนี่ยฟ้าลงอ่ะ
เออเสียงคีย์บอร์ดดังแก๊กแก๊กแก๊กอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครดูดูกันเองไอ้สัตว์
อะไรพวกจุดเริ่มต้นเนาะ
เดวันวะเอ็ก
แม่น แชร์ลงกลุ่มไหนก็ได้นะเดี๋ยวไปแชร์ลงกลุ่มคนตาบอด
จะลงกลุ่มคนหูหนวก
โอ้
ลงอ่ะ
หลังคาเทาหลังคาเทาเอ็ก
ชัวร์เพื่อน
ใช่
แม่งไม่ใจไปลงบ้านแดงเลยว่า
โอ้ดิ่ง190ชิบหายละ
โอ้แทนเข้ามาช้าเกินน่าเข้ามาก่อน stream ว่าจะคุยเรื่องโปรเจกต์ที่อยากทำ ตอนเรียนจบ
โปรเจกต์อะไร
เฮ้ย stream อยู่พวก
โปรเจกต์ซอมบอย
ชิบหายแล้วฟิว
ยังไม่มีใครดูหรอกยังไม่มีใครดูเพื่อนมึงก็พูดเถอะ
อืม
เฮ้ย พวก
ว่าไงพวก
ตัวข้างอะไรเห็นชื่อขึ้น
โอ้โหย
แม่งเอ้ยได้คานอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
เอ็กดูบุหรี่ออก ดูบุหรี่ออก stream โชว์เหมือนยังเจหน่อย
ยิงมาเลยพี่สวย
โอ้ไม่ดูด ไม่ดูดบุหรี่แล้ว
ไม่แต่งตัวเหมือนกูเลยเฮียเนี่ย
เออ
ดูกัญชาก็ได้
ลงช้าเกินนี่เฮ้ยเอ้ย
วันนี้มึงไปวิ่งมานี่
วันนี้ไปเดินตอนเช้ามาสองรอบ
อยู่ไหน
น้องสิมตอนแรกว่าจะเดินสาม แต่อ้วนเกินใส่เสื้อแล้วมันรัดหายใจไม่ออก
ทำงานทำงานดีกว่า
stream สัก1 ชั่วโมง หรือว่า stream มายาวๆเลย
ยาวดิ
เออวันนี้คนมาดูหรอกเนาะพวก
ถูก
ใช่พวก
มันขึ้นหนึ่งคนนี่ถ้ากูดูในโทรศัพท์มันก็ขึ้นว่ากูดูในโทรศัพท์หนึ่งคนเนาะ
หึ
หรือว่ามันไม่นับ
ไม่รู้ว่า ไม่เป็นเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันตัวแดงจังวะ
ไหน
เพราะมันแปลงร่าง
เนี่ย มันแดงแค่หน้า
เพราะมันคือแบบ
เฮ้ยใส่มันอะ
เพราะมันคือแบบแทนตอนเมาไง
ใส่มันอะ
มึงคือรู้เยอะแท้
มันแดงแค่หน้า
อยากรู้ไหมลงรถฮอกถ้ามีที่ลงกับเราก็ใช่อะถ้าที่นี่ลงกับเราอะ
เลย
เฮ้ยกดทีไม่ได้วะเฮ้ย น้อง โอเค
พวกแมวพวกเดี๋ยวมันเปิดแบบตอนตีไม่ได้พวก
มองไม่ออกหรอก โอ้ เรื่องเขียนสระอีมาถูกกันได้เฮ้ย
<laughs> เอาไว้เขียนยากอยู่ดิ เอ้ยนั่นล่ะมันจะเขียนสระอี ดิ่งทันเขาปะนี่
สระอีแล้วก็ตัวอะไรต่อ
ปอเสือ
มึงลงชั้นบนเลยเพื่อน
นึกว่าหอหีบ
อ๋อ อ๋อ คือวะ เคลียร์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 
อัพคอมอ่ะ
มีเหรอ
ไอ้เหี้ยแค่ใช้คอมทำงาน
พร้อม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 
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ขีด แหละ กูจะ stream ให้พี่เปาแกสนใจกูไอ้เหี้ยเอาคอมมาให้กู
ไปอาร์คฟิล
เอาเลย
ไปเอาเปล่า
มันยังแหลกจังวะ
เอาแต่กูยังไม่มีเกาะ
เฮ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาอะไรเพื่อนมีปืนมีอะไรแล้วแต่ไม่มี
ไม่กูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้วเอาไปเอาไปเอาไป
มีหมดแล้วผมครบแล้วผมพร้อมแล้ว
ชั้นสองชั้นสองเอ็กชั้นสองมาเอา
เอาดิเพื่อนกูอยู่คนละหลังกันพวก
เอานี่กูอยู่ใครเนี่ยเอาอยู่กับฟิลนี่หว่าฟิลไปดิ
มีแล้วเอาอะไรอ่ะเอาเลย
มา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  มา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 หมูเด้ง เอาเรื่องหมูเด้ง
ไปเราไปหมดเอง
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอะ
โอ้โหเฮีย โหดังมั้ง
มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยโกดัง ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมา
ชั้นสองก็มี ครับ
เหลือในบ้านนี้เหลือในบ้านนี้
ดอกนี้เพื่อเธอรับไปตุ้ม
มีแฟดมีแฟดมีแฟด
ไปหน่อยไม่มีเกาะจะขึ้น เฮ้ยโหได้หมดพอดีเลยสวย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไฟ
ไม่มีเกาะกูแตกเลย
นี่มีเกาะนี่มีเกาะนี่มีเกาะ
ฟิลมียานะเอ้าผมไม่เจ็บนี่หว่า
เกาะหนึ่ง
ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งนี่ก่อนหนึ่งนี่
อืมอืมอืม
เอ๊ะมีคูณสี่ไว้เอาไปเลยคูณสี่อ่ะเอาไงอ่ะ
โอ้โหเสียความเล่น
เฮ้ยผมทิ้งคูณสี่ป่ะวะเนี่ยอ๋อคูณสี่หาย
อยู่กูอยู่กูเอ็กอยู่กู
ไม่ได้แล้วได้แล้วได้
ใช่
โอ้สติลให้หน่อย
แล้ว
เกี่ยวเปล่า
ไม่เอา อุ้ยนี่ถ้าคุณมาตรงนี้นี่ไม่
เพราะบ้านระเบียงมีชัวร์บ้านระเบียงมีชัวร์
เห็นเลย
มันมีอะไรอ่ะ
ถ้าคุณไม่มาตรงนี้คือไม่ได้
เฮ้ย ตรงนี้ตรงโน้น
ชัวร์
เฮ้ย
วันนี้มีคนฟาร์มครับ
มามันอยู่ไหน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 
วันนี้คนฟาร์มตรงนี้แค่นั้นแหละ หลังมึงอะ
บ้านระเบียงเหรอ
ไม่ใช่ มักเหลือง เฮ้ยอันนี้มาวัวได้ขนไหมน่ะ
มีปืนคอไปเอ็ก
มี SS ในห้องในสุด
เจอ
ชั้นหนึ่ง
ข้อแบบไหนอ่ะ
อยู่กับฟิวนี่หว่า
เฮ้ยเจอละอยู่นี่หลังนี้
ข้อแบบไหนอ่ะหนึ่งโป๊ะหรือ
เอาแบบ
ข้อหีอ่ะ
โป๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย stream อยู่อย่าพูดคำหยาบเด็กวี
งาน ออกสื่อเพื่อนออกสื่อ มันอยู่บ้านหลังไหนมักเรืองเหรอ
เออ
มึงเป็นตัวอย่างที่ดีหน่อยดีภูมิ มึงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน
น็อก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 
เออนั่นละ
โอ้โห
น็อกน็อก
บอกบักเอิกเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทำไมเอามันเลยอ่ะ เฮ้ยขอตะกี้ขอนั้นหน่อยดิ กระสุนส้มอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรมี100ละเพิ่งเห็น
ไม่โดนเลยวะตรงนี้
ยิงตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยข้างบนมีคอมข้างบนมีคอม เฮ้ยมีอาร์คออกอาร์คสี่ของอะไรอ่ะ
เฮ้ยคนหรือเปล่า
มีแม็กเทพนะใครไม่มีอ่ะเอามาแลกแม็กดำธรรมดาได้เอาแม็กดำธรรมดามาแลกได้
กู
<laughs> อะไรของเนี่ย
เอาแม็กดำธรรมดามาแลกแม็กเทพอยู่นี่ เอาไหนแม็กดำอ่ะ
แม่งไปซะและไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงมอไซค์
แล้วตัวที่ผมยิงไง ปล่อยแม่งมา
มันขึ้นเขามันขึ้นเขาไป
ถ้ายิงอะไรอ่ะ
อุ้ยต่อสาม ข้างหลังเหรอยิงแต๊ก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 เนี่ย
บอทเหรอวะ
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่เห็นบอทเลย
ข้าวไข่เจียวเปล่ามาข้าวไข่เจียวหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยมอง
อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันไม่เห็นไอ้เหี้ยเห็นตัวเดียว
มีกี่ตัว
อยู่ไหนอ่ะ กูยังไม่เห็นใครสักคนเลยเนี่ย
ผมมองไม่เห็นเลยนะก็ยิงตามกระสุน มึงใครเนี่ย
เดินเข้าบ้านเหลืองนะ บ้านเหลืองมีคนฟาร์มมีคนมีกล่อง
เหมือนบอดเลย
ไอ้น้องเดี๋ยว stream พี่ติดลิขสิทธิ์ เขายิ่งแรงอยู่ บ้านแดงยิ่งแรงอยู่ต้องพูดอย่างนี้ปะนี่
แม่ต้องพูดบ้านแดงต้อง keyword เว้ย
<laughs> เฮ้ยมีเข็มมีเข็มมีเข็มใครชอบอะไรใครชอบแบบ
ใครชอบปากใคร
ฟังทุบเข็ม
กูชอบ
ชอบปาก
เนี่ย
เล่นยากูชอบเล่นยากูชอบเล่นยา
อ๋อกูชอบกินเม็ดแบบเพื่อนขอยาเม็ดหน่อย
เอ๊ะมึงจะเล่นแต่อันนี้จริงๆเหรอเพื่อน
<laughs>
บ่ได้กินหมดเด็ด
อ๋อมันทาแบบเพื่อนมักคักแล้ว
นี่ฝนตกโคตรหนักอ่ะ
ก็ชอบอ่ะเฮีย
เออ จะกินข้าวไง
นี่แล้วอ้อแม่งเพิ่งออกไปกินมาเลย
กินลิฟเพื่อนนี่กินข้าวอะไรสมัยนี้เขาไม่กินแล้วข้าวนะมากินลิฟวอเตอร์กันแล้ว เฮ้ยเอาสาม เจ็ดโตน มันไม่มีคนจริงๆหรอวะจะได้ไปเก็บปืนเคาะไหมถ้าหาคนไม่เจอ ไปไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ ไม่มีของเลย ถ้าขบกันสุดจะคูณ2เลยตอนนี้
อ๋อทิ้งคูณ4ไปแล้วอ่ะก่อนหน้าเนี่ย
ต้องไปหา
กูป่ะ
ได้หมดพวก งั้นขอหาปืนเคาะก่อน ปืนทิ้งปืนเคาะไปเมื่อกี้ นี่คูณ4อยู่นี่คูณ4อยู่นี่
มาร์กไว้มาร์กไว้ไปเอา
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่ในศพ
มาร์กไปมาร์กไว้ไม่ใช่ผู้หญิงเก๋อะไม่ได้มองเลย
อยู่ในกล่อง
เยสยอดดูร้านกู22,000แล้วอ่ะ XO มากดใจร้าน
สุด
XO มากดใจร้านกูด้วย
สุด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 
เดี๋ยวกูล่อตังค์แม่งหมด2 นาที
อ๋อเอ้ย ออกสื่อแล้วดิ
ไม่มีคนฟาร์มบ้านนี่แล้ววะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูดูดตังค์แม่ง
โอ้โหยออกสื่อพี่แกก็ไม่เว้นเอ้ยมันฟาร์มแล้วมันน่าจะเป็นไอ้ตัวนั้นแหละมั้งที่ลงกู
ใครดูอ่ะ
ใหญ่ อ๋อเผื่อมีคนมาดูแหม เผื่อสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวเป็นเหมือนยังเจด่ายังต้าวะ ได้ดูไหม
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
ดีกันเฉยมันดีกันท่าไหนวะ
ตะแกรงก็บอก
กูว่าแล้วต้องมีคนพูดไอ้สัตว์ ดีเนอร์ไม่ท่าหมาไอ้เหี้ย
อ๋อโอ้โห เราจะไปไหนเนี่ยเราจะไปจิ๊กซอว์หรือว่าจะไปโรงเรียน
โรงเรียนมีคนนะมีรถจอดด้วยรถจอดกลางโรงเรียนเลย
ไปปะล่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เจอมันอยู่ไหน
พวกเอาปืนนี้ไปเล่นก่อนบอ ปืนเนี่ยปืนค้อนเนี่ย
ไม่เป็นไร มึงจะเล่นปืนอะไรอ่ะ
รู้กัน
ไม่ได้ใช้กระสุนแล้วนะดิ
เอาเดี๋ยวแบ่งให้
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอาไหมนี่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ลงเปลี่ยนนะ รถปะวะ
เฮ้ย โอ้ยนี่แหละนี่แหละมีแล้วฟิลเห็นปะนี่
อะไรมัดอ่ะ
รถถังนี่
ไหน
นี่ไงมันยิงขึ้นเพิ่งยิงขึ้นไปเลยเนี่ย
โอ้ยท่านจะเอาปะล่ะรถถังอ่ะ
เอาเรามีรถแต่มีรถแค่สองอ่ะพวกมึงไปแย่งมาได้ปะล่ะเนี่ย
ไปเดี๋ยวปะ
ไม่ผมมีรถอยู่ไปเลย
เอางั้นไม่แบกรถก่อน ก็อยากได้เด้รถถัง
ดูกับรถถังลงไหน เยี่ยมเจอกู
รอเลยเด้อรอแบบ
แก้แค้นหน่อยฟิลที่มึงโดนอะ
เออ เอ้ยมันมีรถสองคันเลยแบบพวกเอาว่าฟิวสองคันเลย
เอาไปดิ
ลงแล้ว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 
ซิ่ง
เฮ้ยเอ็กไปคันเดียวดีกว่าคันนั้นนะ
โอเค งั้นแบบว่ามึงลง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เราต้องไปถึงก่อนมันเลย
มันยิงมาจากไหนอ่ะ
มันอยู่นี่ mark กูเลย
จะไปเอาปะนี่ถ้าไปต้องไปเลยปะ
โอ้หัวอะไรเลยสัตว์
ไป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  ไหนอ่ะขอจอดดู
บนฟ้าบนฟ้าแล้วมีคน
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเอา
ขึ้นเลยพวกขึ้นเลยพวก มียาปะเนี่ยพวก
มี หายแล้วเลือดกูโลมาก
ยาไม เอ็กตก แม่งหมด
เฮ้ยมันคุมมันคุมฟิวมันคุมมันไม่ให้มันไม่ให้
อ๋อแย่งมาแล้วแย่งมาแล้วแย่งมา
อยู่บ้านแดงนี่
โอ้โหเลือดกูโลไอ้สัตว์เอ้ย กูยังไม่ได้ฮิวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มีนะเพื่อน
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์โอ้โห
ก็ยิงมา
รถถังอีกแล้ว โดนรถถังอีกแล้ว
โอ้แล้วเข้ากลางวงมันรวมศัตรูเลยอะเอ็ก
อืม
จริง ไม่น่าเลย
รถแม่งลงข้างบนข้างบนเลยข้างบนหลังคา
ไม่อยากได้รถถังเลย
อยากได้ MacBook มาใช้ว่ะ
ใช้ทำอะไรพวก
ทำงาน
ไม่เล่นเกมมาได้แล้วพวก
ไม่เป็นไรเล่นแต่ Roblox